อ้อมโพสต์ภาพสวมกอดพ่อเปี้ยก สอง ปีที่จากไป รักและคิดถึงเสมอ ฝากผลงานไว้อย่างมากมายเป็นที่จดจำของทุกคนสำหรับผู้กำกับฝีมือดีอย่างเปียกพิศาล แม้จะจากไปนานถึง สอง ปี แต่ทุกคนก็ยังรักและเคารพ คิดถึงเสมอ โดยเฉพาะลูกสาวคนสวยอย่างอ้อมพิยดา ที่ปัจจุบันเดินตามรอยพ่อแล้ว และเนื่องในวันครบรอบ สอง ปีที่พ่อเปียกได้จากไปสาวอ้อมก็อดคิดถึงไม่ได้ โดยเธอนั้นได้เผยภาพวันที่ให้กำเนิดลูกสาว โดยมีคุณพ่อรุจให้กำลังใจถึงเตียง พร้อมเขียนข้อความสุดคิดถึงว่าคิดถึงจังเลย แฮชแท็ก วันนี้ครบรอบ สอง ปีที่พ่อไม่อยู่ สงสัยกลัวลูกเศร้าและคิดถึงวันนี้ เลยให้ลูกเจอแต่คนที่พ่อรักและรักพ่อ งานที่ลูกรักและสนุกที่จะทำเพื่อนรัก และรอยยิ้มของทุกๆคน วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ แม้พ่อจะไม่อยู่แต่ลูก ก็มีรอยยิ้มนะคะ ยิ้มให้พ่อ และคนรอบข้างทุกคน ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้ม ให้กันและกัน ตอนเขียนอาจจะน้ำตาซึมๆ แต่ยิ้มแล้วนะพ่อรักและคิดถึงเสมอ ลูกอ้อม กู๊ดไนท์ค่ะ นั่นเอง